สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะพามาชมรถรับส่งพลังงานไฟฟ้านะครับ ระบบ charger ด้วย แผงโซลาร์เซลล์ นะครับ รับพลังงานจากแสงอาทิตย์นะครับ แล้วก็ชาร์จประจุ ลงไปที่แบต นะครับสำหรับคันนี้เราปรับปรุงมา สอง รุ่น นะครับ รุ่นแรกเดิมทีก็รถยังขับขี่ไม่ได้นะครับ รวมไปถึงการเสื่อม สภาพของโครงสร้างนะครับคัสซี นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราเปลี่ยนใหม่นะครับสำหรับรุ่นแรกนะครับ รวมถึงที่นั่งด้วยนะครับ แล้วก็รุ่นแรกปรับปรุงให้รถ นะครับขับขี่ไปได้ นะครับ ก็ การขับขี่นะครับก็จะสามารถขับขี่ ได้ระยะทางนะครับ โดยประมาณก็คือ ยี่สิบห้า กิโลถึง สามสิบ กิโลเมตร นะครับ อันนี้คือระยะทางเนาะก็จะเกิดปัญหาในเรื่องของเราต้องเอารถกลับเข้ามาชาร์จประจุ นะครับ ส่วนรุ่นที่สองเนี่ยนะครับ เราติดแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เป็นระบบ charger ประจุให้แก่แบตเตอรี่นะครับ ลองมาดู รูปร่าง นะครับ สเปคของรถคันนี้นะครับ สเปคของรถคันนี้ มอเตอร์นะครับ เป็นมอเตอร์ ห้า กิโลวัตต์นะครับ มอเตอร์จะอยู่ ตรงนี้นะครับ อันนี้ผมครอบเอาไว้ นะครับ ส่วน controller ของรถคันนี้นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ อมองเห็นเป็น สีดำๆตรงนี้นะครับ สเปคของกล่องควบคุมรถคันนี้ก็เป็น สี่สิบแปด โวลต์นะครับ peak กระแสอยู่ที่ ห้าร้อย แอมป์ นะครับ ส่วนระบบเบรกเรานะครับ ระบบเบรกของเราก็คือเป็นระบบเบรก เป็นดรัมเบรกนะครับ เพราะว่าชุดช่วงล่างของเราเนี่ยนะครับ เป็น ชุด รถกระบะ นะครับ เราจะสังเกตว่าชุดเกียร์ยังเป็นเกียร์ กระปุกนะครับสี่ speed เดินหน้านะครับ แล้วก็ บวกถอยหลัง นะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็น พวงมาลัยธรรมดา นะครับ ยังไม่ใช่ power นะครับ ก็ข้างล่างก็เป็น คันชักคันส่งธรรมดา นะครับ ส่วน controller charger ของเรานะครับ อ่าอยู่ตรงนี้ครับ อันนี้คือ controller charger นะครับ ตอนนี้ แสงอาทิตย์อ่อนๆนะครับอ่าแสงอาทิตย์อ่อนๆ นะครับ ซ้ายมือเป็น แรงดันไฟฟ้า ขวามือเป็นวัตต์นะครับ โอเค นะครับ ก็ เผื่อนะครับเผื่อเป็นประโยชน์นะครับสำหรับทุกท่าน นะครับถ้าใครชอบก็ กดไลค์ นะครับกด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับที่มันมีประโยชน์ นะครับส่วนคลิปหน้านะครับ ผมจะ ลองทดสอบนะครับการกินกระแสนะครับของรถคันนี้ นะครับให้ทุกท่านได้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ นะครับก็ ขอจบนะครับการนำเสนอนะครับหรือ การรีวิวของรถคันนี้ ไว้เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับสวัสดีครับ